ห้า ข้อเท็จจริงและข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า หนึ่ง สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้ายังคงเป็นเส้นทางเดินเรือและการบินที่ใช้งานได้ สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้ายังคงเป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญสำหรับเรือและเครื่องบินโดยไม่มีข้อห้ามทางกฎหมายในการเดินทางผ่าน เหตุการณ์ส่วนใหญ่สามารถอธิบายได้ด้วยปัจจัยทางธรรมชาติ เช่นสภาพอากาศรุนแรง หรือข้อผิดพลาดของมนุษย์ สอง เหตุการณ์หายสาบสูญที่มีชื่อเสียง เที่ยวบินไฟลท์สิบเก้า ซึ่งเป็นเครื่องบินฝึกของกองทัพเรือสหรัฐ ห้า ลำหายไป หลังจากนักบินรายงานว่าเข็มทิศทำงานผิดปกติ เรือค้นหาที่ส่งไปช่วยก็คาดว่าจะจมลงด้วย ยู เอส เอส Cyclops เรือบรรทุกสินค้าของกองทัพเรือสหรัฐหายไปพร้อมลูกเรือกว่า สามร้อย คนและไม่มีการส่งสัญญาณฉุกเฉิน Star Tiger และ Star Ariel เครื่องบินโดยสารสองลำของ British South American Airways หายไปโดยไม่มีสัญญาณฉุกเฉิน คาดว่าเกิดจากสภาพอากาศเลวร้าย